เจ้าชายวิลเลียมและเคทมิดเดิลตันเป็นหัวหน้ามูลนิธิการกุศลของราชวงศ์คู่รักชาวเวลส์ได้แต่งตั้งผู้อำนวยการที่มีชื่อเสียงให้เป็นผู้นำมูลนิธิ เจ้าชายวิลเลียมและเคทมิดเดิลตันประกาศค้นหาผู้อำนวยการคนใหม่เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าคู่รักชาวเวลส์จะพักแผนการแต่งตั้ง CEO คนใหม่เพื่อเป็นผู้นำราชวงศ์แล้ว โดยหนังสือพิมพ์เดอะซันรายงานเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2024 ในระหว่างนี้เจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์ได้แต่งตั้งผู้อำนวยการคนใหม่ที่มีประวัติการทำงานที่น่าประทับใจสำหรับมูลนิธิการกุศลของพวกเขา สื่อของอังกฤษรายงานว่ามูลนิธิการกุศลของเจ้าชายวิลเลียมและเคท มิดเดิลตันดูแลกิจกรรมการรณรงค์ทั้งหมดของทั้งคู่ มูลนิธิครอบคลุมกิจกรรมรางวัลเอิร์ธช็อตของเจ้าชายวิลเลียมและโครงการปฐมวัยและการศึกษาของภรรยา วิลเลียมและเคท คนหัวรุนแรงที่มูลนิธิการกุศล เดฟสุดโต่ง แม้ว่าชื่อเล่นจะไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับบุคคลนี้มากนัก แต่ก็บ่งบอกถึงบางอย่างที่จริงจังมาก ตามรายงานของเดอะซันมูลนิธิของวิลเลียมและเคทในปัจจุบันมีเซอร์เดวิด อดีต CEO ของเทสโก้เป็นหัวหน้าดรัสติกเดวิดวัย 59 ปีได้รับการว่าจ้างจากเทสโก้หลังจากที่บริษัทขาดทุน 6.4 พันล้านปอนด์ในปี 2014 ตามรายงานของนิตยสารดรัสติกเดฟได้เลิกจ้างพนักงานหลายพันคนและสวัสดิการต่างๆ เช่น เครื่องบินส่วนตัวเพื่อแข่งขันกับ Audi และ Lidl ตามรายงานของนิตยสารเทสโก้มีกำไรประจำปี 162 ล้านปอนด์ 2 ปีหลังจากที่ดรัสติกเดฟเข้ามาบริหาร วิลเลียมและเคท การแต่งตั้งที่ยอดเยี่ยมสำหรับมูลนิธิของพวกเขา ก่อนจะเข้ามาที่เทสโก้ดรัสติกเดวิดทำงานที่ยูนิลีเวอร์เป็นเวลา 27 ปี โดยเปิดตัวแบรนด์โดฟอันโด่งดัง เซอร์เดวิดเป็นที่รู้จักในชื่อดรัสติกเดฟซึ่งเป็นการยกย่องแนวทางการลดต้นทุนที่ไร้ความปราณีของเขา ก่อนจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้ามูลนิธิรอยัลฟาวเดชั่นเดวิดดรัสติกเคยดำรงตำแหน่งที่มอริสัน เป๊ปซี่ และ WWF แหล่งข่าวจากราชวงศ์แจ้งกับทางเมลว่าการแต่งตั้งเซอร์เดวิดนั้นยอดเยี่ยมและจะวางรากฐานที่มั่นคงให้กับงานของวิลเลียมและเคท